ครับผม
คนน้อยอยู่แล้วค่ะ
เออ มาดูพ่อนิ่มกับแม่ออฟนะฮะกินข้าว
ไปเด้อเจ๊
บางคือก็ได้แวะบอกเด้อ
ปกติเขาตื่นกันนั่นฮะ
บรรยากาศมันไม่ได้เป็นตาออกมาถ่ายคลิปด้วยวันนี้มันเป็นตานอนในบ้านเราเนาะ
รีสอร์ทว่างอยู่ว่าเถอะ
ฮะ
รีสอร์ท
เปิดรีสอร์ทนอนก่อน
จะเป็นบรรยากาศบ่
แต่พอคืนทุกคืน
ให้ไปแม่ให้แม่ให้
นี่เอามาเลยแม่นี่เขาเอามาจากบ้าน
เปิดรีสอร์ทนอนอีกสักคืน
พูดแบบนี้อีแม่เตรียมเสียตัว
ยินดียินดีนะ
มีอีกไหม
อีแม่ก็ชอบได้ทันเนาะ
เพิ่นว่าจังสี่เพิ่นว่ากับไข่เมื่อคืนนี่
เข้าจนทะลุ
แม่มาต่อยเพิ่นว่า เดี๋ยวแม่จะกลับคนเดียวเดี๋ยวให้พ่อนิ่มอยู่กับมานาเด้อเพิ่นว่าให้ไปฝึกวิชาเพิ่นว่าให้แก่งกล้า
อะไร
ชนช้าง
ชนช้าง
ดีใจจนข้าวหล่นมือ
ก็จะได้นอนรีสอร์ท
ดีใจอีแม่จะได้ไปนอนรีสอร์ทนะพี่น้องเอ้ยคุณพ่อจะพาไปนอนรีสอร์ทนะ
เปลี่ยนบรรยากาศก็ดีเด้อ
เลย
คุณรัสกอตรีสอร์ทมันม่วง
บรรยากาศนอนนาเนาะไปนอน
เจ้าบ่
บ้านเป็นตะไปยูแม่ โอ้บรรยากาศแบบนี้เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละจังถามแถวนี้มีบ่
มี
หลายกด
เห็นไหมโกโก้ไลท์โกโก้ไลท์กับปังปอนไปนอนรีสอร์ทยังไม่มาอยู่
บอก
เปลี่ยนบรรยากาศ
คอยเบิ้งเขาจะว่าไฟดับแล้วหุ่นยังไฟ
อพยพ
แม่มาต่อย
ฮะ
เห็นรถจอดอยู่ที่บ้าน
มาแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
แปลกลุง เดี๋ยวรถมาไม่เห็นไฟ
มืดหมด
แม่ก็ว่าผีหลอกสนดอก
เวลาขากลับไฟเต็มอยู่
ไม่ตาคนมั่วว่าสนดอก
ไอ้อดีตสอนมาแล้วบ่
ไฟที่บ้านเช่าหนูก็ดับ แต่ว่าไม่ได้ดับนานนี่ล่ะ แต่มันก็ไม่ได้ร้อนนะแม่มันก็ไม่ได้ร้อนมาก
มันหนาวอยู่ตรงนี้นะ
แม่อันนั้นไว้อยู่เด้นะคุมมาเลยนะ
เอาข้าวมา
ถุงมันเก่าเนาะไม่ได้เปลี่ยนถุง
โอ้เสียดายเนาะแม่ตำมะละกอสู่พ่อนิ่มกินวันนี้
ไปเอากระถินไปในกระถินสองขวดไหม
บ่เดี๋ยวเป็นมื้อเที่ยงแล้วกันเด้อมื้อเที่ยง
บรรยากาศมันบ่ได้เป็นตะกินตำมะฮุงเด้มันนี่น่ะ
บ่ มันเย็นเนาะ
มันเงานะแม่
ตาลกยาหน้า
โอ้ มันน่าเดินเนาะครัวใหม่นี่เนาะ
เนินดี
มีเพื่อนก็ยังไม่ยางดุหลาย
วางขากล้องก็ง่าย มันเรียบ
มันไม่เอียงใช่ไหม
สวัสดีครับ
วันนี้สีขาวสีงามอยู่
อะไรครับ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นสีกาแฟ
เพราะท่านทำดอกเนาะ
เพราะว่าพวกเราเดินบ่อย
แล้ว คนเช่าพุ่นล่ะ
ชมบรรยากาศล่าสุดที่โคกหนองนาจะไป
ข้าวสุกมาละ
เด้แม่ทายบ้านเอามา
นะครับฝนจะตกหนาวแค่ไหน
แต่ว่า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปสอน
มาแพ็คคู่อีกแล้วสวัสดีครับแม่น้อง
ผู้คนละลายไปตัด
เอาจะมาแพ็คคู่ไหมวันนี้
มาครับผม
โอ้มาแพ็คคู่เป็นกัน
แม่ใหญ่นะว่าจะไปรีสอร์ทกันตอนไหนเดี๋ยวเราก็จะไปจอบตรงรีสอร์ท
เนี่ย เขาก็จะไปเปิดรีสอร์ทกันเนี่ยตอนนี้
เมื่อคืนไฟดับ
เราก็ไปเยี่ยม
ไปซ้อม
ร้อนมากเนาะ
แสดงว่าคุณถึง
ไปสอบ
แล้วนะนี่
กินนะสวัสดีครับ
ยายเมื่อป้าแม่บุญถึงเด้อ
คุณระบเขา
บุญหยัง
เออเนี่ยแม่กินน้ำกันต้มกันนิ่มเลย
โอ้พ่อเขาเฮานะบอก
พอไม่นิ่ม
พ่อเป่าแม่นิ่ม
จ้ารีบจ้า
ผ้าแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่แม่ออฟนะคะ
โอ้โหมันสะอาด
เอาเลยค่ะแบบไหนก็ได้
วางตรงก็
เออโหลดเต้
น่าจะทำตั้งนานแล้ว
นะพ่อบอกแล้วน่าจะทำต้องยกความดีให้แอดในโพธินิมิต
เดี๋ยวตรงนี้เอาผ้าใบเนาะมาใส่เนาะ
เออผ้าใบที่เอามาจากตลาดน้อยนั่นเด้
โอ้แม่นแม่นแม่น
กางออกไปค้ำออกไปเลยน่ะ
ความคิดช่าง
ทางนี้ก็ค้ำออกไป
ใช้ไม้ยูคาก็ได้เนาะ ไปเนาะ
เนาะแม่เนาะ ผ้าใบต้องหลายอัน
ถ้าไปท
ไม้เราเยอะอยู่นะไม้ยูคาที่เรามาทำเสาไฟใน FC
ไม่ผ้าใบน่ะผ้าใบน่ะไม่ต้องเอาเสาก็ได้ เพราะว่ามันมีเหล็กค้ำเราติดผ้าใบแล้วก็ค้ำแล้วก็ให้มันออกไปทาง
เรามีแค่ไม้ที่เป็นโครงให้มันไอเป็นอันนั้นเนาะให้มันไหล
ใช่ใช่
ผมไม่รีรอนะ ผมไม่รอช้านะเลย
ทำเลยเวรีพูดไอเดีย
เพราะว่าเรามีไอ้ผ้าใบมาแล้วเราต้องเอาผ้าใบมาใส่
ตรงนี้ก็เอาออกไปทางนู้น
ข้างหน้า
เออความคิดดีเนาะ
ถามลุงก่อนดีไหม น่าเอาไปใส่ตรงแม่ล้างถ้วยด้วยด้วยแม่เปียก
ตรงไหนก็จะใส่ครับผม
ที่ล้างจานก็ใส่
ใช่เบิร์ด
เวลาล้างจานฝนตกเป็นตาที่โตนใช่ไหมเด้อน้ำก็จริงๆเบิดมือเนาะ
แกงเห็ดหายเหลือแต่แกง
แม่ไทยบ้านระวังแกงเห็ดหาย
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว
เห็ดหายไม่ต้องไปหาใครเด้อ
เราแก้ต้องเปียกนี่
คือท้องพ่อฟื้นนะบอก
ก็เก็บแห้งเลยเนาะไผ่กินกันนี่จะ
ใช่ ว่าฝนตกเราไม่ได้ทำอะไรเราก็พัฒนาหน้านี้ต่อ แล้วผมจะเอาผ้าใบมา
มวลน้ำมหาศาลยังไม่มีตอนนี้ฝนตกหนัก
เพราะว่าฝนจะไม่สาดเข้า
พอฝนตกเราทำงานที่อื่นไม่ได้ เป็นคำสาปที่พ้นมาจากกกอกนะ FC คนที่ซื้อตลาด
เสียงติดประหยัด
ฝนก็ยังตกนะครับทุกคนฟ้าก็ร้องๆนะฮะเนี่ย บรรยากาศวันนี้น่าจะทั้งวันนะฝนตกผมว่าเลย เราก็เบิ่งพี่เบิ่งน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำกันฮะ
ด้านนี้ก็ใส่นี่พ่อ
ตรงที่ล้างจานละหนึ่ง
ตรงนี้ก็แดดได้ตังเออบ่าย
ใช้มาก
ก็เป็นข่าวดี
สมมติว่าเราเอาผ้าใบต่อออกไปทางด้านโน้นอ่ะด้านบางนั้นก็ไม่โดนฝนตรงต้นกระถินน่ะ
นี่ครับ ใช่บรรยากาศฝนตกให้พี่น้องในเบิ้งครับ
ฝนอีก
ก็เป็นงั้นช้างมันหลุน เราอยากให้แท่นมันหลุน
ดีตัวดีตัว
นั่งอยู่ได้นี่แม่พินนั่งอยู่ได้
มีได้แก้วก็เห็นแต่ถั่วแก้วเนาะมีได้แก้ว
ทำไมต้มนี่เนาะแบบนี้เนาะ
มีเด้
มันนั่นนี่อยู่
ทำไมต้มคนนั้นคะ
โอ้ฝนตกอยู่บ่กกอกว่าได้กรีดยางได้มื้อนี้เนี่ย
ของผมถึงว่าท่านกรีดยาง
บ่ได้กรีดดอกเอาอื่นพุ่นละ
แล้วเราจะเปิดรีสอร์ทนอนนี้กันเลย
ฝนตกแบบนี้เนาะคือแล้ว
อย่าลืมข่อยได้ไปถือรีสอร์ทนะคุณ
มานั่งรู้จักอยู่บ่รีสอร์ทหา
โอ้มีหลายแท้ครับหลายหมองแท้
ถามมาหน้า
เจ้าเสียราคาแบบไหนแบบ VIP หรือแบบบ่ VIP
ปะโท
หรือเอาแบบระดับกลางกันนี่
ปะโท
เอาแบบนี้การตบยุ่งความน่ะนะ
โอ้คืนละ400โอ้คืนละ350นะฮะอยู่กุดแดกคำนี่เอง เอานี่ก็คือบรรยากาศมื้อเช้าของพ่อนิ่มกับแม่ออฟเนาะ นะกินข้าวกินน้ำน้ำกัน แต่ปนาก็กินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ